สรุปการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สาม ถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ร้อยตรีสุภักษร พรหมมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานีร่วมพิธีเปิดการประชุมและมอบหมายให้ครูสกรระดับอำเภอเมืองอุดรธานีเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาสื่อการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลักสูตร การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำนักงานสกรประจำจังหวัดอุดรธานี ณ ห้องประชุมบ้านเชียงชั้น สอง สำนักงานสกรประจำจังหวัดอุดรธานี วันอังคารที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรประจำจังหวัดอุดรธานี เข้าเยี่ยมคารวะและแสดงความยินดี กับผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีในโอกาสรับตำแหน่งใหม่ นายชินกร คางกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยผู้บริหารศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเข้าเยี่ยมคารวะนายราชัน ซุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เนื่องในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีณศาลากลางจังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองอุดรธานี และคณะผู้บริหารทั้ง ยี่สิบ อำเภอนำคณะวงโปงลางเบิงอุดรธานีร่วมแสดงงานประจำปีทุ่งศรีเมือง ณ เวทีกลางงานประจำปีทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองอุดรธานีประชุมคณะกรรมการรับนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองอุดรธานีเข้าร่วมประชุมการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองอุดรธานี วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองอุดรธานีพร้อมด้วยบุคลากร สกรระดับอำเภอเมืองอุดรธานีเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากร ด้านการใช้งานระบบบริหารจัดการเอกสารออนไลน์ สารบัญอิเล็กทรอนิกส์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมนภาลัยอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานีจัดโครงการค่ายพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมความสัมพันธ์ ด้านกีฬาต้านยาเสพติด โดยมีนายชินกร ข้างกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานีให้เกียรติ เป็นประธานเปิดพิธีณสนามกีฬาลานเวสสุวรรณอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอเมืองอุดรธานีจัดโครงการแข่งขันกีฬาสกรเกมโดยมีว่าที่ร้อยตรีสุภักษร พรหมมูล ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองอุดรธานี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแข่งขันกีฬาสกรเกม ณ สนามกีฬากลางเวสสุวรรณอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี